สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ วันนี้เห็นเลขแวบๆแล้ว 61 CA เนี่ยก็ไม่ต้องสนเรื่องราคา แต่จริงๆราคาขึ้นมันก็ดีใจแหละ แอบดีใจ อยู่แล้วเนาะ <laughs> ครั้งที่แล้ว 59,000 61 ก็แน่นอนมันก็ราคาขึ้น ซื้อเลย นะครับ แล้วแถมวันนี้จริงๆเป็นวันพิเศษด้วยจริงๆแล้วนะ อาจจะเกินๆตั้งแต่ครั้งที่แล้วละ ว่า วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 8 ของเดือน 8 ถ้าสังเกตได้ ผมเริ่มวันที่ 9 เดือน 2 เนี่ยแปลว่าวันนี้จริงๆเพิ่งผ่านมาครึ่งทางนะครับ วันที่ 115 นะครับก็เพิ่งทำถึงครึ่งทางนะครับผมจริงๆก็เลยเป็นวันพิเศษวันหนึ่ง 882022 โอเค 1 2 3 12% ติดลบ 12% ส่วนล่ำซำติดลบ 41% นะครับ ห่างกันเกือบ 30% 29% ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ วันที่เริ่ม DCA อันแรกเนี่ย 6 เดือนที่แล้วจากวันนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ 13,400 บาท กราฟหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ 13,400 บาทอยู่ตรงเส้นสีเหลืองอันนี้เนาะ ก็คือจุดเริ่มต้นของสีน้ำเงิน สีแดงก็เริ่มต้นตรงนี้ แต่ไปไปมามาเริ่มมาปุ๊บก็เลยตกขึ้นอาจจะมีขึ้นนิดนึง ช่วงกำไรนิดนึง แต่ก็หลังจากนั้นก็ตกร่วง sideway แล้วก็ตกร่วงอีกที แล้วก็ sideway อยู่ข้างล่างประมาณ 40,000 บาท แล้วค่อยฟื้นขึ้นมาในช่วงตรงนี้นะครับ ก่อนถึงประมาณ 60,000 วันนี้ก็เพิ่งแตะ 60,000 รีวิวคร่าวๆเลยก็คือโชคดีที่เป็น DCA นะ อันนี้ก็พูดตามตรงว่าใครจะไปตรัสรู้ได้ตอนเดือน 2 วันที่ 9 ว่าหลังจากนี้ครึ่งปี จะตกขนาดนี้นะครับ บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเดือน 2 ผมบอกให้เลย ตอนนั้นยังไม่มีสงครามยูเครน ตอนนั้นยังไม่มีเงินเฟ้อ ตอนนั้นยังไม่มีการเทขายทรัพย์สินทุกตลาดในพร้อมๆในเวลาพร้อมๆกันขนาดนี้นะครับผม เริ่มมีแล้วแต่ก็ยังไม่มี น้ำมันก็ไม่ได้ขึ้น commodity ก็ไม่ได้ขึ้น เริ่มขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นขนาดนี้ เพราะว่าสงครามยูเครนกับรัสเซียก็ยังไม่ได้เกิด inflation ก็ยังไม่ได้วัด ทางที่คนก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย ก็ไม่รู้ว่าต้องขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอน มาถึงตอนนี้ผ่านมา 6 เดือน เพิ่งจะรู้ตัวว่า เอ๊ะที่บอกว่า น่าจะมีเนี่ยมันก็มีจริงๆ แต่เสือกมีมากกว่าที่คิดกันหมดเลยนะครับผม ก็เลยเป็น 6 เดือนที่ปั่นผวนเยอะตั้งแต่ตอนเริ่มเลย เริ่มมาก็ปั่นผวนตกขึ้น แล้วก็ตกอีกตกอีกตกอีก แล้วก็เพิ่งจะฟื้นขึ้นมานิดนึง เนี่ยเป็นบันได 3 ขั้น เพิ่งจะขึ้นมา 1 ขั้น ยังไม่ถึง 1 ขั้นซ้ำก็หลังจากนี้ถ้าขึ้นไปถึง 70,000 ก็น่าจะอีกขั้นหนึ่ง ยังไงก็ตามมันก็คือยังอยู่ขาลงนะครับ ยังอยู่ภายใต้ยังอยู่ใต้เส้นสีเหลืองก็คือใต้เส้น ใต้น้ำที่เรียกว่าใต้น้ำกัน ใต้ราคา 13,400 บาท เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เฉลี่ย DCA มันก็เลยทำให้สีแดงค่าเฉลี่ยเนี่ยมันตกลงเรื่อยๆ ตามที่สีน้ำเงินมันตก ก็ไม่ได้มีอะไรจะรีวิวหรือ reflect หรือแชร์อะไรเนาะก็คือจะบอกว่าอย่างที่บอก 3-4 อย่างที่ผ่านมาเนี่ย 6 เดือนที่แล้วเนี่ยไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดขึ้นประมาณนี้ แต่มันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็เลย ปั่นป่วนขนาดนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สามารถพูดได้ว่าพวกเราโชคดีที่ DCA ไปไม่ได้เลือก lump sum ถ้าเลือก lump sum ป่านนี้ก็ตกไป 41% ตั้งแต่ราคา 13,400 บาท บางคนก็บอกว่าโอ้ยคง cut loss ตั้งแต่ตกแรกๆ 70,000 บาทแล้ว หรือไม่ก็ take profit ตั้งแต่ 100,000 กว่าบาท 110,000 117,000 แต่ใครจะไปรู้ว่า มันจะขึ้น 170,000 117,000 ตั้งแต่ตอนที่มันตกครั้งแรกเป็น 70,000 ในเดือนแรกๆเอง ถูกไหม แล้วขึ้นมา 117,000 ใครจะไปรู้ว่ามันจะตกไปถึง 70,000 60,000 50,000 30,000 40,000 แล้วก็ฟื้นกลับมาตอนนี้เป็น 60,000 ก็ไม่มีใครรู้ ใครจะไปรู้ว่าอีก 6 เดือนหลังจากวันนี้เนี่ย ปูตินจะทำอะไร นึกออกไหมหรือจีนเศรษฐกิจจีนจะดีขึ้นบ้างไหม หรืออเมริกาจะเป็นยังไง หรือญี่ปุ่น นายกเก่าจะโดน ยิง ทุกอย่างไม่มีใครรู้หรอก แล้วทุกครั้งที่ มีสิ่งที่ไม่รู้เกิดขึ้น ไม่ได้คาดเดา ไม่ได้คาดหวังเกิดขึ้น กราฟมันก็จะปั่นป่วน ปั่นป่วนด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เอาง่ายๆเลย เป็นสิ่งที่คนคาดเดาไม่ได้ มันก็จะปั่นป่วน เพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่ปั่นป่วน DCA ก็จะเป็น option ที่ดีกว่าเสมอ เพราะฉะนั้นในระยะยาวถ้าสมมติไม่ได้มีความรู้ ลึกซึ้ง อย่างผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้รายละเอียดเรื่องเศรษฐศาสตร์ หรือ การเมืองหรือการเงินอะไรเงี้ย มันก็จริงๆก็ง่ายดีสำหรับผมเนาะ DCA ผ่านมา 6 เดือนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ใช้สมองเยอะขนาดนั้นเลยใช้แต่ discipline ซึ่งใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวนี้มีระบบมี tools มีฟีเจอร์ใน Binance อะไรก็มีอะไรที่มันเป็น tech มาแทน discipline ของคนเนี่ยมันก็ทำได้หมด DCA feature มีทั่วๆไปเลยครับ ผมไม่จำเป็นต้องมานั่งอัดคลิปวันละ 5 นาทีอย่างนี้ ถูกไหม แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณจะตัดสินใจทำ DCA หรือเปล่า ถ้าคุณตัดสินใจคุณสามารถมองข้ามการผันผวนแบบนี้ได้ ไม่ต้องมาห่วงว่านายกเก่าของประเทศไหนคนถัดไปจะโดนยิง หรือประเทศไหนจะยิงนิวเคลียร์ หรือประเทศไหนจะทะเลาะกับประเทศไหน หรือเงินเฟ้อจะขึ้นยังไง ดอกเบี้ยจะขึ้นยังไง หรือจะเกิดโรคโควิดโรคระบาด เชื้อไวรัสรุ่นใหม่โควิด 23 หรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าเป็น DCA มันก็ได้ ผลตอบแทนที่ ขาดทุนน้อยกว่า lump sum แบบตอนนี้นะครับผม อันนี้ก็คือรู้สึกว่าโชคดีที่ผ่านมาเนี่ย6เดือนที่ผ่านมาเนี่ย6เดือนที่แล้วไม่ได้ตัดสินใจที่จะ lump sum โชคดีที่มา DCA จนถึงวันนี้ แล้วก็หลังจากนี้อีกครึ่งปี อีกครึ่งทางเนี่ยผมก็จะ DCA ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกใครจะไปรู้ล่ะว่าอีก 6 เดือนหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขนาดนี้เนี่ยก็ DCA ไปก่อน มันก็น่าจะ ดีกว่า lump sum นะครับผม ดีกว่าใน 2 ทางเลย ถ้าอยู่ในขาตกก็ขาดทุนน้อยกว่า ถ้าอยู่ในขาขึ้น มันก็ขาดทุนมันก็กำไรง่ายกว่า แต่ถ้าสมมติมันขาขึ้นตลอด มีแค่กรณีเดียวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะแพ้ lump sum ก็คือขาขึ้นตลอดทาง ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมาก โดยเฉพาะในโลกที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะอยู่ในขาขึ้นตลอดทาง ตลอดเวลา 1 ปี 365 วันเนี่ยจะขาขึ้นทุกวัน อันนี้คือเป็นกรณีเดียวที่ lump sum จะชนะ DCA เนาะแล้วใครจะไปตรัสรู้ได้ว่า จะมีโอกาสเท่าไหร่ที่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็หลังจาก 6 เดือนตั้งแต่วันนี้ที่ผมพูดเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอก เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ง่ายๆ ก็น่าจะเป็น DCA สำหรับคนโง่ๆอย่างผมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแชร์ในครึ่งทางเนาะ halfway through 6 เดือนที่ผ่านมาทำไปแค่ 115เอง แปลว่าถ้าครบทั้งหมดเนี่ย 1 ปีเนี่ยก็น่าจะประมาณ 230 ประมาณ 23,000 บาท เดี๋ยวมาดูกันอีกทีอีก 6 เดือนหน้าเนี่ยว่า 23,000 บาทของผมเนี่ยมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น อาจจะขาดทุนมากกว่านี้ก็ได้ อาจจะขาดทุนมากกว่า 12%หรืออาจจะ กำไรก็ได้ แต่อาจจะกำไร ไม่เยอะหรือเยอะ ถ้าไม่เยอะอาจจะแพ้ lump sum ก็ได้ ใครจะไปรู้ มีอะไรเกิดขึ้นตั้งได้ตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวลองทำดู ทุกคนไม่ต้องลองเลียนแบบผมนะ ก็ใช้ผมเป็นหนูทดลองอย่างนี้แหละ ถ้ามีอะไรก็message เข้ามานะครับผม ผมจะได้เอามาพิจารณามาทำ experiment อื่น หรือว่าจะมาปรับในชีตนี้ แต่หลักๆ fundamental ผมก็จะไม่เปลี่ยน ผมก็จะซื้อวันละ 100 บาท ในระยะเวลา1ปีนะครับ อันนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้ว เพราะฉะนั้นเหลืออีกครึ่งปี ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ยกเว้นวันหยุดพิเศษ อย่างเช่นอาทิตย์นี้วันศุกร์ก็เป็นวันแม่เนาะ ก็น่าจะไม่ได้ทำงาน เพราะฉะนั้นก็เว้นวันนั้น นะครับผม นอกจากนั้นผมก็จะทำทุกวันวันละ100 บาท โอเค นั้นเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ